แจงแฟนฉัน ไปไหนครับเด็กๆนี้เราอยู่กันที่อยู่เนี่ย ตรงนี้ จะเที่ยวครบไหมครับเนี่ย ไปชมข้างในกันเดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันว่าเขาขายอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาเดินดูตลาดเย็นแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าก็จะมาเดินดูตลาดเช้า
Okay.
เชฟ
เชฟเพ็งครับ
เพงเป็นเชฟ
ชุมชนครับ
ชุมชน เป็นกระบี่มือหนึ่งไร้เทียมทานเลยใช่ไหมครับเชฟ ตอนนี้เรา ได้โต๊ะของเราแล้วครับสมาชิกคือ
น้ำพริกปลาทูค่ะ
พี่เพนครับ
นี่พี่น้อยค่ะ
พี่น้อยครับ
คุณพ่อสนิท
คุณพ่อสนิท
พี่นางค่ะ
พี่นางแล้วก็พี่พัฒนะครับแล้วก็ตั้มครับ อยากจะฝากอะไรไหมครับ
ก็ ไม่มีอะไรฝากหรอกอยากได้อะไรก็เอาเลย
<laughs> เดี๋ยวจะหาว่า เรามาเที่ยวทิป <laughs> เนี่ยมาค้างจริงโฮม239โฮมสเตย์ ค้างจริงๆเนี่ยเปิดแฟลชดิ มากับแฟนก็ได้ feel ไปอีกแบบ แจงแฟนฉัน ไปไหนครับเด็กๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่อยู่เนี่ย ตรงนี้ ที่ใกล้สุดก็ปราสาทหินเมืองต่ำ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านโคกเมือง ท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ยั่งยืนโดยธกส.นี่ก็จะเป็นแผนที่หมู่บ้าน มีหลายจุดเลยนะเนี่ย ดูแทบไม่ทัน เดี๋ยวเราจะไปดูตลาดก่อน นี่ไงจุดท่องเที่ยว หนึ่งเลยปราสาทหินเมืองต่ำ จะเที่ยวครบไหมครับเนี่ย และนี่ก็คือตลาดของบ้านโคกเมืองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเขาไปชมข้างในกัน เดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันว่าเขาขายอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาเดินดูตลาดเย็นแล้วก็ พรุ่งนี้เช้าก็จะมาเดินดูตลาดเช้า
Okay.
สนใจไหม ลอตเตอรี่ เหมือนตลาดจะวายแล้วนะ ด้านนี้จะเป็นผัก ทั่วไปทั่วไป แม่ครับอันนี้ ตอนเช้ากะชิมีแม่นบอกครับตลาดเนี่ย
มีจ้ะ
จะขายส่วนมากตอน
ตอนเช้าคนจะเยอะแล้วก็แม่ค้าจะเต็มทุกแผง
เยอะใช่ไหมครับ อ๋อมันเริ่มแต่กี่โมงครับแม่
ที่ออกมาตี 4อ่ะ
ตี 4ใช่ไหมครับ
ใช่ตี 4 แล้วก็เต็มแล้ว
ตลาดวายล่ะครับกี่โมง
ตลาดวายโอ้เดี๋ยวนี้มันไวเร็ว6 โมง 6:30ก็คนก็หมดแล้วเพราะว่าแดดมันขึ้นคนก็หมดแล้ว
อ๋อ งั้นเดี๋ยวต้องมาตั้งแต่ประมาณ 5:30 นะ
เขามาใส่บาตรไงเขาจะมายืนเรียงแถวรอพระ
อ๋อครับผม
พระจะมาซื้อแล้วพระก็ใส่บาตรเรียงกันมีจุดนี้ตรงนู้นใส่บาตรสองที่
ครับครับ
ตอนเช้าคนเยอะแยะเลยเดินเต็ม
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาครับ
จ้า
พรุ่งนี้เช้าขายไหมแม่
พรุ่งนี้เช้าไม่ขายค่ะ
เหรอครับงั้น
ขายตอนเย็น
ลองชิมดีกว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นไม่อยู่แล้วขายยังไงครับกี่บาทขายตั้งแต่กี่บาทครับ เอาชุดหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาชิมขนมครกกัน ขนมครกโบราณใส่แต่กุ้ยช่าย20 บาทได้12คู่ อ๋อร้อน
A few moments later.
ครับเชฟครับแนะนำตัวด้วยครับ
ครับสวัสดีครับผมเชฟเพ็งครับ
เชฟ
เชฟเพ็งครับ
เชฟเพงเชฟเพงเป็นเช
เชฟชุมชนครับ
ฟชุมชนเป็นกระบี่มือหนึ่งไร้เทียมทานเลยใช่ไหมครับเชฟ อันนี้เป็นเมนูไหนครับ
กะหล่ำปีทอดน้ำปลา
กะหล่ำปีทอดน้ำปลาเอ๊ะกะหล่ำปีทอดน้ำปลาที่นี่มีอะไรพิเศษเป็นเอกลักษณ์นอกจากที่อื่นไหมครับ
ก็คือ
เราใส่อะไรเป็นพิเศษไหมครับที่นี่
ใส่ใจครับ
นั่นแหละครับ <laughs> แค่ใส่ใจก็อร่อยแล้วใช่ไหมครับเชฟ ตอนนี้แม่กำลัง อันนี้แม่ครับอันนี้เป็นพี่สาวคนสวยแล้วกันครับ
อันนี้จะเป็นแม่แก้วค่ะแม่แก้วนี้ส้มตำอร่อยแบบสุด
<laughs> แม่แก้วครับ
สุดยอดแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกกะทิเป็นน้ำพริกชุมชนนี้จะเป็นชุมชนเขมรและลาวผสมกัน
ครับผม
และน้ำพริก สังเกตคือถ้าเป็นเขมรนี่จะใส่กะทิ แต่ถ้าเป็นลาวนี่จะไม่ใส่กะทิ นี่ความแตกต่างของน้ำพริกยังมีความแตกต่าง เนี่ยกลิ่นเข้าไปข้างในไหมคะ
แต่ตอนนี้กลิ่นเนี้ยเย้ายวนใจน้ำลายสอแล้วครับเนี่ย
เนี่ยเวลามีกิจกรรมเขาก็จะทำเป็นจัดเป็นโต๊ะ แต่นอกจากว่านักท่องเที่ยวคือแบบปวดแข้งปวดขาอะไรเงี้ยหรือผู้สูงอายุอย่างเงี้ยค่ะให้จัดเป็นโต๊ะเราก็จัดให้แต่
ครับ
โดยวิถีทั่วไปก็คือการกินข้าวพาแลงกันนั่งล้อมวงกันเหมือนสมัยโบราณ เราก็จะนั่งเป็นโต๊ะหรือเรียกเป็นพาแลง นะคะแล้วก็อาหารก็จะมีประมาณห้าอย่าง อาหารก็จะมีห้าอย่างแล้วก็จะมีตบท้ายด้วยผลไม้ก็คือตามฤดูกาลอันนี้ก็จะเป็นแตงส่วน
อ่ะค่ะ
คนที่ทำอาหารเนี่ยก็คือบ้านเรามีสี่หมู่นะเขาก็จะหมุนเวียนกัน หมุนเวียนกันคิวนี้เป็นของแม่แก้วคิวต่อไปแม่เขียนคิวต่อไปแม่น้อยอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นประมาณนั้น
อ๋อถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวมาเป็นครอบครัวเขา request อยากจะกินอาหารประจำถิ่นก็
ก็ได้
ได้ใช่ไหมครับ
ก็ต้องแจ้งมาล่วงหน้าเพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ทำขายแบบตลาดทั่วไปอย่างมื้อเที่ยงเราจะมีน้ำพริกจะเป็นผัดกุ้งจ่อมสมุนไพร
ครับผม
แต่อันนี้พอเย็นปุ๊บมันกลุ่มเดียวกันเราก็จะเปลี่ยนว่าเป็นน้ำพริกอย่างอื่นอย่างก็เที่ยงเป็น ไข่เจียวเย็นก็เป็นไก่อย่างเงี้ยค่ะก็จะสลับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูกลางๆ คือ ทานได้ทั่วไปไม่ถึงกับแบบ hardcore ขนาดแบบ เอ้ยต้มอึ่งต้มเขียดอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ถ้านักท่องเที่ยว request มาอันนั้นเป็นอาหารตามฤดูกาลอันนั้นเราจัดให้เลย
ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับ
ค่ะ
ข้อมูลครับพี่พัฒน์ ตอนนี้เรา ได้โต๊ะของเราแล้วครับ
เราได้เวลา
เราได้เวลาที่จะ รับประทานข้าวเย็นกันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับวันนี้เรามีสมาชิกคือ
ค่ะ
พี่เพนค่ะ
พี่เพ นครับ
นี่พี่น้อยค่ะ
พี่น้อยครับ
คุณพ่อสนิท
คุณพ่อสนิท
พี่นางค่ะ
พี่นางแล้วก็พี่พัฒนะครับ
วิพี่นางพี่พัดค่ะ
แล้วก็ตั้มครับ ขออนุญาตใส่แว่นนะครับเพราะว่าตั้มยังไม่ได้นอนเลยครับถ้าเปิดนี่ก็คือเป็นหมีแพนด้าแล้วครับตอนนี้ ไป เดี๋ยวเรามาชิมกัน รสชาติตอนนี้สนใจน้ำพริกนี่มากเลย
น้ำพริก
น้ำพริกปลาทู
น้ำพริก
น้ำพริกอะไรนะ
น้ำพริกกะทิ
น้ำพริกกะทิใส่ปลาอะไรนะครับเนื้อปลาอะไรน้ำพริกปลาทู
ก็คือน้ำพริกปลาทูนั่นแหละค่ะแต่ใส่กะทิ
แต่บ้านเราไม่มีให้ชิมนะครับแต่บ้านเราใส่แต่ปลาร้าเพราะว่าสกล
ใช่ อันเนี้ยเขมรเขาจะทำแบบนี้
ติดลาว ครับ เพราะ ถ้างั้นเพราะฉะนั้นก็อาหารเขมรเขาจะนิยมใส่กะทิกันใช่ไหมครับ
ใช่ส่วนใหญ่หลักๆเลย
ส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
กลางบ้างอีสานบ้าง
เออ น้อง
แซ่บบ่ครับ แซ่บเอาเฮ้ยแม่ว่าแซ่บเราต้องเฝ้ากินแล้วแหละ ขอตัวกินก่อนครับ
Later.
และแล้วพาแรงก็จบสิ้นลงครับ ถือว่า วันนี้ผมถือว่าผมโชคดีนะครับเนี่ยที่ได้มามีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมพาแรงที่นี่ ได้สัมผัสถึงบรรยากาศ การเป็นกันเองบรรยากาศพี่น้องญาติพี่น้องของชาวอีสานบ้านเราเนาะซึ่ง หมู่บ้านผมก็แทบจะหาไม่ได้แล้วครับแบบนี้อย่างเงี้ยประทับใจ
กินไม่หมดก็ห่อด้วยนะคะ เนี่ย แล้วก็ห่อ
กินไม่หมดสามารถห่อกลับบ้านได้ด้วย
ค่ะเนี่ยกำลังห่อเลยค่ะ
ป้านาง
ชอบผมชอบตัวนี้มากเลยครับอร่อยติดลิ้นมากเลยครับนะ ผู้ใหญ่ครับ อยากจะฝากอะไรไหมครับ
ก็ ไม่มีอะไรฝากหรอกอยากได้อะไรก็เอาเลย
<laughs> เดี๋ยวฝากให้มาเที่ยวโควิดซาแล้วกลับมาเที่ยว
อ่า
ครับ
ชุมชนบ้านโคกเมืองครับ
บ้านโคกเมือง
ครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะหาว่า เรามาเที่ยวทิป <laughs> เนี่ยมาค้างจริงโฮม239โฮมสเตย์ ค้างจริงๆเนี่ยเปิดแฟลชดิ เนี่ย239โฮมสเตย์ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนกลางคืนกัน สวยนะ สวยกว่าในคลิปอีก ตกแต่งได้แบบ สไตล์แบบไทยๆ modern อะ ตกแต่งประดับไฟได้ balance ดีนะ แสงไฟเป็นแสง เน้นแสงสีส้มส้มเหลือง จริงๆมันสว่างกว่าในกล้องนะ กลางคืนก็ น่าออกมานั่งชิลๆแบบ นั่งกิน อาหารเบาๆกับเพื่อนเนี่ย มากับแฟนก็ได้ feel ไปอีกแบบ คาดว่าเจ้าของบ้านน่าจะพักอยู่ที่นี่ด้วย ตอนกลางวันก็ ดูธรรมชาติธรรมชาติ ตอนกลางคืนก็ดูแบบ วินเทจวินเทจผสมกับความเป็นแบบ อีสานอีสาน ความเป็น modern modern ปูนเปือย เอ๊ะรู้สึกว่าจะเหมือนจะมีร้านกาแฟด้วยนะ น่าจะมีทั้งหมดประมาณ 3-4 ห้องได้ ราคาก็เดี๋ยวสอบถามในเพจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกไปหาอะไร กินก่อนดีกว่า เริ่มหิวละ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนของหมู่บ้านโคกเมืองนะครับ ถ้าเกิดใครหิวดึกๆอ่ะ เนี่ย นี่คุ้มบานเย็น เดี๋ยวเข้าไปเป็นโฮมสเตย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมา ก็พามาดูบรรยากาศยามค่ำคืน